เป็นอะไรพ่อถามว่าเป็นอะไรแม่ถึงทำโทษเรื่องอะไรพูดดีๆชัดๆเนี่ย
อย่าเอามือไปโดนปาก
มองบอกพ่อเรื่องอะไร
จ๋า
ก็ตอนที่หนูดึงอะมันแรงไงเพราะว่าหนู
ไม่ต้องร้องแม่บอกไม่ต้องร้องไงเลิกอ่ะ
อะไรจ๊ะยังไง
พูดก่อน
ไม่ตีไม่ตีลูกไม่ตี
เอฟอ่ะเดี๋ยวอธิบายพ่อฟังนุ่นอธิบายพ่อฟัง
ก็ตอนที่หนูดึงอะหนูดึงปกติแต่ว่าทำไมมันถึงแรงก็ไม่รู้เพราะว่าหนูดึงเบาๆแต่ว่ามันขาดเลยอะเพราะว่าเพราะว่ามือหนูอาจจะเบาๆแล้วก็ดึง
เน่เน่เน่นิสัยอะ
แต่ว่ามันแรงเอง
มันกี่อันแล้วสายชาร์จแม่พังกี่อันแล้ว
ก็มือหนูพลาด
แม่ถามเราว่าสายชาร์จพังกี่อันแล้ว สองอันรอบนี้รอบที่สองแล้วนะ เออรอบแรกเป็นอะไร รอบแรกเป็นอะไร
ลงมา
หัวมันขาด
อ่ะแล้วรอบนี้
ก็หัวมันขาด
เออสองรอบแล้ว
เอาว่ามา
เออแล้วแม่ให้หนูให้หนูเลือกเอาแม่จะทำโทษ
ว่ามา
หนูจะดูโทรศัพท์ไม่จะดูโทรศัพท์หนึ่งวันเลิกดูแล้วพรุ่งนี้ตอนเช้าแม่ก็ให้ดูกับที่หนูจะให้แม่ตีหนึ่งทีเลือกเอาอะไร
ห้าตีหนึ่งที
ให้แม่ตีหนึ่งทีแต่จะดูโทรศัพท์
อืม
ยอมเจ็บตัวเพื่อดูโทรศัพท์ เอาเรื่องแม่เราตัดสินใจดีๆนะ
อืมก็ดีเลย
ให้ตีตรงไหน
ตีตรง
เอามือมาทีเดียว
แม่ยางไปไก่อ่ะ ไม่ได้
มาเร็วๆ
ก็ไม่
เร็วมือมา
แม่ยังไปไก่หนูเลย
น้องปัดจะยาวขนาดไหนเมื่อน้องปัดตัดสินใจแล้วน้องปัดก็ต้องโดนน้องปัดก็ต้องอดทนไม่ให้น้องปัดเลือกแล้ว
มีการสอบสวนสำเร็จโทษนะครับ
น้องปัด
หนูก็ปิด
น้องปัดเลือกเอาน้องปัดจะเลิกดูโทรศัพท์แล้วพรุ่งนี้ตอนเช้าค่อยดูหรือจะให้แม่ตีหนึ่งที เลือกเอาลูกเอาให้แม่ตีให้แม่ตีหนึ่งทีหนูก็เอามือมาก็จบแล้ว
เดี๋ยวแม่เอามือ
ไม่เออเดี๋ยวแม่ตีไม่แรงหรอก หนูเลือกเองหนูก็ต้องหนูก็ต้องยอมรับกับสิ่งที่หนูเลือก
จะร้องทำไม
กับสิ่งที่หนูเลือก
ยายระวังนมนมมันแตกนะมันเคยแตกเลยนะ
โอเคไหม โอเคไหมอยากสกปรกไหม ยืนตรงตรงยืนตรงตรงเออเอาแขนลง เดี๋ยวตอกปากแตกเลยเอาเลือกเอาเอามือมาข้างไหน ข้างไหน เอามาข้างนึงข้างไหนแบตรงตรงแบขึ้น
มาลงมาลง
ไป
แค่นี้ โอ้ยแค่นี้ใครก็ตีได้
นี่นี่ด้วยนี่ตัวตัวตัวคนทำ
เพิ่มด้วย
เออเนี่ย
เนี่ย
นี่
เออ
ตีด้วยตีตีคนนี้ต้องตี
ไม่ตีไม่ตีไม่ตี โอ้ยไม่ตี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 ใคร
ฮะ
ทำไม ของแม่ หนูไปทำอะไรของแม่
ไม่ ทำอะไรฮะเพิ่ม ทำไมมีแต่คนจะโดนตีวันนี้มันเป็นยังไงเนี่ย
หนูไปทำอะไรของแม่
เงียบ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 
โอ้โห
หนูไปทำอะไรของแม่
ฮะ พอจะโดนตีแล้วเสื่อซื่น ไปทำอะไรอ่ะ
น้องครับน้องครับน้องทำอะไรของแม่
ทำอะไรของแม่
น้องไม่ทำตัวเองน้องไม่ทำอะไรของแม่มานู่นน่ะของแม่ขาดหมดเลย
เงียบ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 
ไหนไปชี้
น้องได้ทำไหม
ชี้กระดาษเหรอ
ไม่ใช่สายชาร์จสายชาร์จ
เหรอ
ชาร์จแม่มันหัก
ทำสายชาร์จพังด้วย ตายแล้วปื้มนี่ไหนดูสิ
ใครทำ เมื่อกี้พี่ไม่ได้เป็นคนทำแต่พี่รับผิดชอบไปแล้วเราเป็นคนทำ
ไหนดูสิ
ที่พี่โดนตีเมื่อกี้พี่ไม่ได้ทำ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ นี่ดูฝีมือน้องปลื้มใช่ไหม
น้องทำใช่ไหม
โอ้เงียบเงียบเงียบไม่ตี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 โอ้เงียบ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สารภาพผิดก่อนสิ
เอามา
น้องทำใช่ไหมเนี่ยใครทำใช่น้องไหม
เงียบเงียบ
น้องปื้ม น้องทำไหม แม่จะตีน้องปื้มด้วยนะ
ตีด้วยใช่ไหมตี
เนี่ย
ไม่เล่นแล้วลูกไม่เล่นแล้ว
สายชาร์จแม่ขาดเลย
หืม นี่อยากกลบเกลื่อน จะคุยเรื่องสายชาร์จ นี่
เก็บเอามาให้หมด
ไปให้เขา
เอามาให้แม่
เอาให้เขา
เอามาให้แม่ข้างหลังหนูเอามาให้แม่ขอ
ไม่เอา
เอาให้เขาลูกเอาให้เขา
เอามาให้แม่แม่ขอ
เอาให้เขาสิ
แม่ขอเอาให้แม่
เดี๋ยวเขาตี
แม่ขอนะ เอาดีไหม มาชี้หน้าเนี่ยเอาดีไหม
โอ้ยเงียบเงียบเงียบไปไปนอนกัน
แม่ขอ
ไปนอนนะ เออไม่เอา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 
เออตามใจมัน
โอ้ยเงียบโอ้ สะอึกสะอื้นเลย เดี๋ยวไม่สบายกลางคืนอีก ไป ฮึบอือขายลาน
แม่ไปที่แม่ไปที่
เหงื่อแตกเลย
อืม
มาแม่มา
เออ
ไม่เอา
มาแม่มา
บ๊ายบายเลยบ๊ายบาย
ไม่ยอม
เออบ๊ายบายบ๊ายบาย